ติดสัตว์วันนี้เราจะไม่พาทุกคนไปติดสัตว์นะครับ เพราะว่าผมได้รับคำท้าให้มาขับรถ Enduro ขึ้นบนเขากระโจมครับ ตอนนี้ผมก็มาเช่ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปบนเขากระโจมนะครับ ไปดูว่า บรรยากาศทางขึ้นจะเป็นอย่างไร จะสนุกแค่ไหน ไปชมครับ
เห็นพี่ต่อเปล่า
ยังไม่เห็นเลยครับ
อ้าว ไม่มาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
อ๋อมีพี่บอยตามมาครับ
เจอพี่ต่อเปล่า
ไม่เห็นเลย
อ้าว
ผมขึ้นมาสุดท้ายแล้วพี่
สุดท้ายแล้วนะ คนเดียวเหรอ สงสัยน่าจะอยู่ข้างบน
ตกเขาแล้วมั้ง พี่เขาอ่ะพี่ต่อ
วิ่งไม่ได้โทรหาดิโทรหาใครได้บ้าง
ผมขึ้นมาคันสุดท้ายพอดี
ในหมู่บ้านหมู่เพื่อนก็ไม่มี
บอกเลยโคตรมันสัตว์โคตรมัน โอ้ยดีโดนแซงมาแล้วอ่ะ ตอนนี้ เราอยู่ที่ สะพานรักดาวเรือง เดี๋ยวเราต้องขึ้นบนสะพานนี้แหละ เพราะอันนี้เป็นน้ำ เราน่าจะลงไปไม่ได้ เขาบอกว่ามันลึกอยู่ ไม่เป็นไร นี่วันนี้ผมมากับชาวแก๊ง น่าจะ20 คันนั่นมั้ง ไปกันต่อ โอ้โหสะพานไม้ อย่าตกน้ำก็พอ ซ้ายหน่อย โอ้ยเหี้ยโคตรเละ ลุยดิยีนลุย ยีนลุย ยังไงก็ได้ ห้ามยอม โอ้โหสุดยอด โอ้โหบอกเลยว่า เละตุ้มเป๊ะลาลาเละตุ้มเป๊ะลาเละเอ๊ะโอ้โหโคลนเต็มหน้าไอ้สัตว์ เข้าลูกตากูด้วย โอ้โหบอกเลยว่าเละ เละทั้งตัว อ๋อ โอเค ทางสบายหน่อยแต่ทางข้างหน้าแม่งโคตรชันเลยว่ะพักพวก ไอ้เหี้ยโคตรสนุก ย่า มาดิ โอ้โหทาง ซุปเปอร์ ต้องยืนแล้วต้องยืนโอ้โหหินโอ้โหหิน เรามาถึงบนยอดเขากระโจมแล้วครับ เป็นครั้งแรกที่ขับรถวิบาก แล้วก็ได้มากับ ชาวแก๊งครับ พี่ๆเขาชวนมา ก็เลยอยากมาลองสักครั้งหนึ่ง เมื่อกี้คือผมสนุกมาก ผมลุยน้ำ ผมกระโดดทุกเนินที่มันกระโดดได้ ก็รู้สึกดีกับทริปนี้ <sighs> สนุกจัง คงต้องจัดแล้วแหละมึงเนี่ย คือ เข้าป่าถ่ายนกผมก็ถ่าย แต่นี้พอได้มาแบบเปิดวิถีใหม่ด้วยการเข้าป่าขับ Enduro ก็มันแล้วก็สนุกอีกแบบครับ การเสพบรรยากาศป่าด้วย อีกวิถีหนึ่ง ก็สนุกดี เวลาได้ยินเสียงไผ่มันลู่ลมเนี่ย โอ้โหเพราะเหลือเกิน ชอบจัง เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมาเพื่อนตามมาจากไหนอ๋อไม่เพื่อนอยู่บนนี้อยู่แล้วเหรอคะ โอ้น่ารักจังเลยค่ะลูกหื หืหืโอ้ขี้อ้อนด้วยโอ้ย โอ้เกาหูให้นะเกาหูให้นะ ฮะ โอ้นะโอ้นะพอไล่สัตว์เล่นกับหมาหมาเลียปาก โอ้ รักนะเขากระโจม เท่ว่ะ จุดชมวิวเขากระโจม ตอนนี้ก็เป็นวิวหมอกนะครับ ดูวิวหมอกไปก่อนนะครับ ว้าว สวยงามมาก นี่บรรยากาศข้างบน สุดยอดเลย ที่นี่ก็มีฉายาว่าทางดีมีเซเว่น <laughs> นี่ไงเครื่องดื่มเย็นๆเขากระโจม ดูซิมีอะไรมั่ง ชิบหาย ไม่มีอะไรให้กินเลย <laughs> นี่มันตู้ในตำนานนี่หว่า แต่ว่าที่นี่อ่ะมีเป็นคาเฟ่เล็กๆ ก็จะมีข้าวไข่เจียวที่มีทุกเขา แล้วก็เมนูตามนี้ พี่มีโค้กไหมครับ ไม่เอาแดงโซดาครับ เอ๊ะ เอามะนาวด้วยดีกว่าครับอยากจี๊ดจ๊าด ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ลุยเลย เปิดเลย
ผมพี่ขับตามผมมาใช่ไหมครับ
ใช่ โอ้นายนี่
เป็นไงบ้างครับ
ขี่ครั้งแรกป่ะเนี่ย
ครั้งแรกครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยมาแบบโคโยตี้เลยนะเอว่ะยืนมาตลอดทางเลยไม่น่าเชื่อว่ะ สุดมากยิน สุดยอด
ต้องเข้าแล้วไหมครับ
ต้องเข้า
รถต้องเข้า
ไปเนี่ย CRF ต้องเข้าแล้ว
อ๋อโอเคครับ
จัดเลย
ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะครับ เราก็จะมาทดสอบก่อน ตอนนี้ผมจะมาลองรถพี่เอ นี่ครับพี่เอครับ เอคุณเอเบดโป ผู้ชักชวนชี้นำเข้าวงการ ไหนรถพี่เออยู่ไหนดูดิ ตัวนี้คือ
300L ใหม่ล่าสุด 2025
อ๋อ โอ้เยี่ยนิ่มกว่าคันนู้นตั้งเยอะ ฮะ นิ่มกว่าคันนู้นตั้งเยอะ หลังจากที่ได้เทสแล้วบอกเลย ติดใจว่ะ แม่งขับ นิ่มมาก เอาไงดีวะยีนจะเอาทุกเรื่องเลยไม่ได้นะ ผมได้ลองแล้วผมก็ชอบมันนะ โอเคเลย แต่วันนี้ผมเช่าคันนี้มา โอ้สีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วพะยะค่ะ สุดยอด ขอบคุณนะที่อุตส่าห์พากูขึ้นมาถึงข้างบนนี้ แจ๋วมากไอ้แดง ถึงเวลาที่เราต้องเดินลงแล้วครับ
<laughs>
นี่
วันนี้ดีใจมากครับ เจอไอดอลแอบดูในคลิป ตีเพลินเพลินเพลินมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่แนะนำผมในการขับรถเมื่อกี้ครับ
สุดยอด <laughs> ยินดีครับ ต้องช่วยกันครับ แนะนำเทคนิคทักษะ แล้วมีโอกาสหน้าเชิญนะเดี๋ยวไปเจอกันบ่อดิน
ไปครับ ได้ครับ
ยืนลงครับง่าย
ครับ
easy อันนี้ hard
อ๋อ
<laughs> เลือกเอา
ถ้าฝั่งขวาจะโหดกว่าครับ
จะโหดกว่าแต่ผมว่ามันก็จะง่ายกว่าคือเราไม่ต้องเลี้ยวแล้วพี่ตัดเนี่ยพี่ลงไปแล้วตัดไป
ตัดตรงๆเลย
หามุมโน้นจะง่าย
โอเคนะ
แล้วพี่ค่อยไปหักลง
งั้นผมลองเลยนะ
ลองเลยครับ
<laughs>
เข้าร่องเข้าร่องถ้าลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวบอกเทคนิคให้
ไม่ต้องกำคลัตช์
ถ้าลงอย่างเงี้ยห้ามกำคลัตช์เลย
ปล่อยไปเลย
ห้ามกำคลัตช์
ต้องอยู่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองครับ
เกียร์หนึ่งครับ
เกียร์หนึ่งโอเค
เต็มที่แตะเบรกหลัง
แต่เบรกหลังเดียว
ถ้าคุ้นเคยแล้วเบรกหน้าก็ใช้ได้แต่ว่า
อ๋อโอเคครับ
เบรกหลังค่อยๆแตะ
อ๋อโอเคครับ
พยายามอย่าให้ล้อล็อกพอเครื่องเวลาเครื่องดับอ่ะล้อมันจะล็อก
เขาจะล็อกครับ
ก็พยา
เบิ้ลไว้
ยามคุมรถด้วยการอย่าเบรกเพราะว่าปล่อย อะไรปล่อยเบรกแล้วพอเครื่องดับปุ๊บมันจะล็อกเอง
อ๋อโอเคครับ
แล้วมันจะมีรอบหมุน
อ๋อ
ของเครื่องช่วยดึงเราครับ
โอเคครับ
ค่อยปล่อยไหลไปเลยครับเกียร์หนึ่งสตาร์ทเครื่องปล่อยคลัตช์ให้สุดนะครับเหยียบเบรกหลังไว้นะ
โอ้ย
เหยียบเบรกหลังไว้ปล่อยคลัตช์ให้สุด เนี่ยปล่อยคลัตช์สุด เนี่ย
ชิบหายแล้วพังตอน
ร่องแล้ว สตาร์ทช่วยขึ้นมาหน่อย ดันหน้าขึ้นมาก่อน
โอเค
เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์
วู้รอดแล้ว ไอ้เหี้ยนึกว่าจะคว่ำ ไป ไป ไปยินอย่าคว่ำยินอย่าคว่ำยินอย่าคว่ำไว้ขวา วู้ ว้าว โอ้ ถึงสะพานไม้แล้ว โอ้โห ลุยน้ำเมื่อกี้บอกเลยว่าเละทั้งรถ ทั้ง กางเกงรองเท้า เย็ดแค่เละตุ้มเป๊ะ <laughs> ผมแม่งอย่างเละ
สนุกตรงเลอะๆนี่แหละ
ใช่ครับมันที่เป่งเลย ไปต่อ ว้าว เจอหลุมปุ๊บ
ถ้าพี่ยืนได้ตลอดยืนไปเลยครับ
โอเคครับ ว้าว
ผมส่งพี่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูหลานก่อน
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เท
เมื่อยมือชิบเป่งเลย
มันไหมมันไหม
มันนะ
ถ้าเราฟิตถ้าเราขี่บ่อยๆอ่ะแล้วมันจะอยู่มันจะไม่เมื่อยมันจะไม่เหนื่อยเลย แต่นี้เรายังแบบครั้งแรกถือว่าโอเคเลยครับ
ครั้งแรก ครั้งแรก
<laughs> สุดยอดเป็นคนที่กล้าขี่คือถ้าขี่พวกนี้ถ้าไม่กล้าขี่นะจะขี่ยาก
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะไม่รู้ feeling แต่ถ้าเป็นคนกล้าขี่กล้าเปิดกล้าล้มเนี่ยแป๊บเดียวครับเป็น
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ยินดีครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันนะ
เดี๋ยวนะพี่ชื่ออะไรนะครับ
แม็กครับ
พี่แม็กผมชื่อยีนครับ
ยีนครับโอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมชอบไปดูคลิปครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ตีเพลิน
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
โดดหนึ่งที่ เจอทางดำแล้ว ขับสบายแล้ว สนุกเป็นบ้าเลยว่ะ ว้า คืนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ EP นี้สนุกมากเลยครับ สนุกกับการขับมอเตอร์ไซค์สนุกกับการผจญภัย แล้วก็สนุกกับการท้าทายจิตใจตัวเอง ว่าเวลาผมเจอหลุมเจอโค้ง เจอเนินต่างๆ ผมจะวัดใจตัวเองในความกล้าที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆ นั้นไปได้อย่างไร ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชมนะครับ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับ สำหรับ EP นี้ ขับรถ Enduro ขึ้นเขากระโจม โคตรมันต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย